มีอาจารย์บางคนสอนว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่า เบญจขันธ์เป็นอนัตตาดังนั้นสิ่งที่อยู่นอกไปจากเบญจขันธ์ต้องถือว่าเป็นอัตตาได้ดังนี้จะว่าอย่างไรกันครับ
พวกนี้ เขาเรียกกันว่าพวกขันธ์หก คือมีอะไรที่อยู่นอกไปจากขันธ์ห้า ก็เลยเรียกว่าขันธ์หก แล้วเขาเอาอันที่หกนั่นแหละ ว่าเป็นอัตตา นี่เขายึดหลักพระพุทธเจ้าว่าขันธ์ทั้งห้าเป็นอนัตตา แต่ถ้ามีอะไรนอกไปจากห้านี่เขาว่าเป็นอัตตา เนี่ยเขาไม่เข้าใจหลักที่ว่า แม้มันจะมีอีกอันหนึ่งมาเป็นอันที่หก มันก็ยังคงเป็นสิ่งที่เรียกว่าธรรมอยู่นั่นเอง จะเป็นสังขตธรรมหรืออสังขตธรรมก็ตามใจ แล้วธรรมทั้งปวงต้องเป็นอนัตตา ธรรมทั้งปวงไม่มีความหมายแห่งอัตตาตามหลักพระพุทธศาสนา นั้นถ้ามีอะไรนอกไปจากขันธ์ห้าจะเอามาเป็นอัตตาก็ไม่ได้เพราะมันยังเป็นธรรมที่เป็นอนัตตา ดังที่มีหลักว่าสังขตธรรมก็ดีอสังขตธรรมก็ดีธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา อ้าวมีอะไรอีก